ได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทยหน่วยงานความมั่นคงได้ศึกษาถึงการกำหนดมาตรการให้ผู้ที่ถือปืนเถื่อนโดยไม่จดทะเบียนให้นำปืนมาคืน ภาครัฐในระยะเวลาที่กำหนดโดยไม่มีความผิดเพื่อเป็นการลดจำนวนปืนได้สั่งการให้กระทรวงพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ ให้ดูแลเรื่องหน่วยงานราชการต่างๆโดยความสะดวกให้กับผู้พิการนะครับให้เข้ามาใช้บริการในสถานที่ราชการอย่าง สะดวกขึ้นนะครับเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมและปลอดภัยครม.ได้อนุมัติหลักการพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์รวมถึงการเสนอกฎหมายลำดับรองโดยให้ทางกฤษฎีกาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาและตรวจสอบร่างของรัฐบาลประชาชนและสภาเพื่อให้เกิดความ รัดกุมและไม่ขัดต่อกฎหมายอื่นๆ และนำมาเสนอครม.เพื่อพิจารณาส่งไปยังสภาต่อไปโดยตั้งอยู่บนหลักการให้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมหรือ Multicultural Society เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำและให้เกิดความขัดแย้งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลชายแดนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบนำ ของผิดกฎหมายเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นหมูเถื่อนไม่ว่าจะเป็นยางเถื่อนต่างๆนี่เรามีการเข้มงวดตรงนี้แล้วออกดอกออกผลที่ดีมากทำให้ราคาพวกสินค้าการเกษตรของเรานี่มีราคาดีขึ้นเพราะของเถื่อนไม่เข้ามา